อ้าแต่ก็สิได้เมียบัดนี้
สบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนนะจ้าอยู่หลังกล้องเฮ้ยสบายดีเนี่ย
อ๋อสวัสดีพ่อนะ
สบายดี
เออ
มาส่วนดินนะมื้อนี้หาออกกำลังกายอีแล้วมื้อนี้
การ
บรร
การลงมาอย่างกันให้มันรุดยอดบักครั้งบักข้าว
บรรยากาศก็ครึ้มผ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ ฝนสิตกล่ะ
เฮ็ดเลยพอ
บ่สวนเข้าแล้ว
ตีจับอีก
มีลุงวอนมาลิ้นนำ
จับเออ
นี่บรรยากาศ
ยกเอาเนี่ย
นี่แดด ท้องฟ้าก็มืดมืดครึมๆจังใดบุ อันนี้ก็ทางสวนเฮาอันนี้ นี่ อ๋อ เถาดินผู้ส่วนลูกเฮากับ ไปลิ้นรถอยู่ลิ้นจักรยานอยู่ผู้แปลงบ่จักค่ะ
ส่งขาดความแน่นอน เจ้าส่งขาดความแน่
<laughs>
เอออ่าอย่าเฮ็ดนะแต่อื่นเฮ็ดนั่นมัน
กะยามันนะ
แปลงนะ เออ
อ้าวไปจะเข้ากล้องบ่
บ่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 เข้า
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเฮ็ดเวียกมื้อนี้ เปลี่ยนชื่อ YouTube ใหม่นะเด้อพี่น้อง สาวต้อยคนเดิม จ้าแล้วสาวต้อยเป็นเรื่องเดียวค่ะ หลายคนเว้าให้ อ่า สาวต้อยอันแม่เลี้ยงเดียวยังไงลูกก็มีผัวก็มีแล้วอะ <laughs> แค่มันเป็นช่องเก้าเนาะพี่น้องแต่เก้ายังบ่เคยยังบ่ทันได้มีผัว ยังเป็นเลี้ยงเดี่ยวอยู่ ว่าอยากเปลี่ยนอยู่
ตอนนี้เลย ตอนนี้มีแล้วบ่
มีแล้ว
บอก เอฟ ซี ได้นะ เอฟ ซี แซวพัดหัวหายนะ
เมียทุกข์ป่ะดิ
เอาเอาเป็นว่า
มา
เอาไป
เมียสู้บ่รอด
มาแล้ว คนคนบ่รอเข้ากองน้ำมันเจ๊พอกันเด้อ
ขนดินเข้าเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกแล้วนี่ แล้วก็บ่ดินซะอีกมันสูงมันลุกบางนี่ บางนี่
ไม่ใช่เราเหยียบมันแน่
ใส่อีกบางนี่ นี่นะบางนี่บ่เห็นบ่ ดิลงกายไปพุ่น นี่ เออ เอา
ตัวนี้บ่เห็นว่าส่วน
ได้แล้ว ทวนเจ้าค่ะเมีย
เดี๋ยวแล้วตีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวย่าแล้วเรื่องเศร้า
ตีเดียวอยู่ดิ
อ๋อ
สะมันลง แต่เฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮือนเฮา จ้างเฮาก็บ่มีเงินเนาะพี่น้อง จ้างก็โอ้ใช้เงินหลายได้พี่น้องเฮ็ดเฮือน เอ้าเขาได้มันเต็มแล้วบ่แม่นบ่
อะไรใส่เพื่อมันยุบเด้
จะมันยุบลงวะ
อืม
ไอ้รถ รถทับเลยลูกเอ้ย รถล้มทับได้ โอ้บ่มีแดดเว้ยฮ้อนเว้ย
เอามาช่วย
ทุกล้อเดียวก็ฮ้อนเลย กลัวให้ไรส่วนเมียอยู่
เอาไป
<laughs> ล้อเดียวนี่แหละ
จะรอเดียวนะมีแค่ล้อ
ส่วนเดียว
ส่วนเดียวนะมีแค่ส่วนนี้ เอา ไปได้บอก
อีก
โอ้บายมันกินครับ
ได้แล้ว
เอาไปไปเนี่ย เอ๊ะ
ไปทางนี้นะเนาะ
ไปใส่ห้องนั้นมันเต็มแล้วไหม
เอาตัวนี้มันยังบ่เต็มตัวนี้เต็มละ
ยังที่อยู่บ้าน
เออจริงแล้วจะใช่นะมัน
มันเป็นแค่เลยถึงล้อขาล้อเออ เออครับดี
เอา สิเพิ่มสิครับเองเนาะ
สิบล้อ
ล้อหนึ่งอันนี้ค่ะบ่แม่นสองบ่แม่นสิบล้อ
ก็ให้อ้าย
พอแล้ว
ไปไปเว้าแล้ว
โถกายแบบ ไปโถแล้ว โอ้ยเป็น
มาเจอมา มาไปใส่มา อ่าไปใส่มา โอ้หัวแตกเลยจริง
เด้เด้เด้ เด้ ไอ้หัวหาแทกค่ะ มันจะโพดจะเจ็บรถ
เ
เรื่อง เออขึ้นก็ขึ้นเลย
ดี๋ยว
ที่อยู่ได้ไหมวะ
แม่โตแม่โตตะปูตาฮะ เอาใช้อะไร
ได้นะปล่อยใช่ เต็มรถหามีกระสวดรถ โอ้โหลงเทคานนะย่า
รถ ไปไป
อ่ากระจมไปแล้วเลี้ยงแทบไปแล้ว ไม่ได้ผลตกไฟนี่แซ่บนี่เฮ้ย
พูดเอาผมก็เรียกคุณได้ผมพูดเอา
ดูแท้คุณฮะ ดูแท้ผัวนี่
เฮ้ย
โยงเกิบมา ใส่โทษแล้วนี่ อันนี้เกิบนี่ใส่เกิบนี่ลูก อันนี้เอาเกิบใส่ให้ลูกเลยนี่
อืม ได้ไม่ได้ให้เลย เหยียบน้ำได้หรอก ไอ้เกิดแล้ว ไหนเหยียบตะปูไหน
เกิบให้ลูกแล้วนะเหยียบเจ็บได้
เหยียบตะปูไหน
ยังสองร่อง สองร่องสามร่องยังบ่เต็มพี่น้อย นี่ นี่ ลูกทรายอันนี้ ไอ้ตาล ไอ้ ไอ้ บายดีปะลุงตู้จ้าก่อนตู้จ้าก่อน ตู้จ้าก่อน นับเลขเนาะฮะนับเลขเนาะฮะ เด้ลมเลยเด้ นับเลขก่อนนับเลขก่อน นับหนึ่งก่อน คาลิ้นนะพี่น้อง ขาดิน มันเมียสิชวนมานี่ค่ะชวนได้อยู่บ่
ก็
โอ้ ชวนเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย อืม
ก็เฮาไปไกลโพดเนาะ
เล่นบ่หัวเลย มันสิเจ็บดอก
ออกไหมลูกออกไปขี้ฝุ่นเข้าตานะลูก
ไปเบิ่งหมูปะ
ไปให้ลูกเอาดินรถไป
เอา
ดินรถไม่โคลูกฮะ
ได้รถโคลูก อืมเนี่ย เนี่ย เนี่ยกระเป๋าเงินเหรอ
ของเงินเขาได้สามาได้จ้ะ
ไปข้าวเออไปเบิ่งรถบางอย่างไป เออย่างเองแล้ววะ โอ้ผมง่วงเขาโอ้จับตาย ที่จับลายเยอะนี่เออ เออหมูม่วง ม่วงเท่า ม่วง เลย หนึ่ง สอง สี่ เลย เลย เลย
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า สิบ
ไปแล้วล่ะ
นับไปแม่พังไป
ขึ้นน้ำ ขึ้นรถ
จับจับ
จ้าแม่ตกแล้วไหน ขึ้นขึ้นลูกที่ตกลูก
จับแล้ว
ตกแตะได้ลูกไอ้หัวแตะได้
อึบ
บ่เปิดเกิบค่ะบ่เปิด
หมดปวดไหน อึบ
เฮ็ดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำเลย
เข้าเข้าเข้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาวต้อยคนเดิมบัดนี้ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยจ้า